สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะในรายวิชาเสริมประสบการณ์ค่ะ ข้อสอบนะคะก็จะมีสามตอนค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่เราเรียนกันนะคะ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ตอนที่สองนะคะเชาวปัญญา สิบ คะแนนค่ะ และตอนสุดท้ายนะคะ ศิลปะ สิบ คะแนนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือวิชาเสริมประสบการณ์ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ในสาระที่สี่ค่ะ สิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูในหน่วยการเรียนรู้นะคะครูจะเก็บคะแนน ยี่สิบ คะแนนค่ะ ก็จะมีเรื่องเครื่องมือสื่อสาร สัญญาณไฟจราจร โปร่งใส ไหลสี เราเห็นสีด้วยตา สีของผลไม้นะคะ วันทั้งเจ็ดนะคะ ยานพาหนะ และป้ายจราจรค่ะ ต่อนะคะ การปฏิบัติตนขณะนั่งรถค่ะ รูปร่างรูปทรง สั้นยาว เรื่องของเหรียญนะคะ เรื่องของเวลาค่ะ เรื่องของความกว้างความแคบนะคะ การวัดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัด แล้วก็วันสำคัญนะคะ ที่ครูให้ใบงานไปนะคะ ครูก็จะออกข้อสอบด้วยหนึ่งข้อนะคะ ต่อนะคะ เรื่องของหนักเบานะคะ แล้วก็สุดท้ายของใช้ส่วนตัว แล้วก็ของใช้ส่วนรวมค่ะ เรื่องที่พี่ตาลบอกมานี่ก็คือหัวข้อในการออกข้อสอบนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะคะ เรื่องนี้คุณครูสอนเด็กๆมาหมดแล้วนะคะ อาจจะผ่านตาลูกมาแล้วนะคะ ตอนที่สองนะคะเป็นเชาวปัญญาค่ะ สิบ คะแนน ข้อสอบก็จะมีสองหน้านะลูก หน้าที่หนึ่ง ห้า คะแนน หน้าที่สอง ห้า คะแนน หน้าที่หนึ่งก็จะเป็นการกากบาททับภาพตามคำนะคะ คุณครูจะให้คำมาห้าคำด้านหน้า ให้ลูกดูภาพว่าคำไหนที่ตรงกับภาพ ลูกก็กากบาททับได้เลยนะคะ หน้าที่สองนะคะก็จะเป็นห้าคะแนนค่ะ ให้ลูกวงกลมคำตอบนะคะ ข้อสอบหน้านี้จะเป็นรูปของเลขาคณิตนะคะ เป็นรูปภาพมาให้ลูกและลูกวงกลมคำตอบเพียงคำตอบเดียวนะคะ ห้าข้อ ห้าคะแนนค่ะ เชาวปัญญาสองหน้าก็รวมกันเป็นสิบคะแนนค่ะ ตั้งใจทำข้อสอบนะลูกนะ สู้ๆค่ะ เรื่องที่สามที่คุณครูจะใช้ในการออกสอบก็คือ การวาดภาพนะคะ วิชาศิลปะ สิบ คะแนนเลยนะคะ ให้ลูกเนี่ยวาดภาพตามจินตนาการของลูกเองเลยนะคะ ในหัวข้อเรื่องของทะเลแสนสวยค่ะ เมื่อลูกวาดภาพเสร็จแล้วให้ลูกระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ทำสุดฝีมือนะคะ คุณครูก็จะรอให้คะแนนลูกเต็ม สิบ คะแนนเลยค่ะ ในการทำข้อสอบในรายวิชาเสริมประสบการณ์นะคะ หนึ่งนะคะ ให้ลูกเนี่ยวงกลมหรือกากบาทเพียงคำตอบเดียวนะคะ ไม่กากบาทมาสองข้อ สองคำตอบนะคะ ถ้าลูกกากบาทสองคำตอบเนี่ยก็จะผิดทันทีเลย เพราะฉะนั้นเวลาทำก่อนเก็บตรวจทานให้ทุกข้อว่าลูกทำครบไหมนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ลูกนะคะ รอตรวจข้อสอบของเด็กๆอยู่ค่ะ สู้ๆนะคะ